เพราะผมเชื่อครับว่าความสนิทสนมนั้นเป็นส่วนผสมแห่งความสำเร็จรูปแบบของ Ice Breaking นะครับ จึงเป็นวิธีการเฉพาะของ PADA เท่านั้นไม่มีในหลักสูตรอื่นครับผม
เริ่มครับ นัวเนียนัวเนีย ใครสามารถชวนเพื่อนๆถ่ายรูปหมู่ได้อยู่กลุ่มใหญ่สุด
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า PADA เนี่ยจะรวบรวมนักเรียนที่มีความหลากหลาย ถ้ามองเผินๆเนี่ยจะรู้เลยว่ามีความหลากหลายด้านอายุ
หิว
3 2 3 2
แล้วเขายกเลย3 2พี่โอเคโอเค
2,000 2,000
ท่านครับที่ผมกำลังถามอยู่นี่คือตำรวจใช่ไหมครับท่าน
การทำกิจกรรมเมื่อกี้คือการเปิดโลก เปิดประสบการณ์ให้เขาออกมาจาก Comfort Zone หรือพื้นที่ที่เขายืนอยู่นะครับ มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่มาจากตัวเอง คือเราเป็นผู้เปิดใจเปิดรับคนอื่นเข้ามาหาเรานะครับ เราก็จะมีเพื่อนมีพี่มีน้องเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่เราอยากที่จะให้เกิดที่สุดก็คือ การที่เขาจะเป็นเพื่อนกันจริง ๆ เป็นพี่เป็นน้องจริง ๆ แล้วก็ช่วยเหลือกัน
มีเหตุการณ์ปัญหาเกิดขึ้นเราจะ ให้เฮียช่วยเคลียร์ให้เฮียรู้สึกเป็นภาระไหมฮะ
รักกันตลอดไป เพราะแน่นอนครับ เมื่อคุณมาเรียน PADA เหมือนคุณเป็นญาติกันไปแล้วนะครับ ทั้งญาติในรุ่นแล้วก็ญาติจากรุ่นอื่น ๆ ด้วย จะเป็นความสัมพันธ์เป็นเครือญาติตลอดกาลเลยครับ